สวัสดีครับ หนึ่งแปด VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ coolbet หนึ่งหกแปดครับ อ่ะ สองร้อยเบาๆไปก่อนท่านผู้ชมก็เปิดไลฟ์ เดี๋ยวไปดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็เปิดนี้นะ โอเค แปดครับสวยงามกับจังหวะนี้นะ ไปต่อนะครับท่านผู้ชม ไปต่อกับแดงเลย จังหวะนี้ มาดูว่าแดงจะมาหรือเปล่านะครับ สวยๆงามๆมาทีเถอะเปิดนี้ มีกล่องกับแปดปิงปองไหม รอดไหมโอ้โหแปดหก ต่อขาเฉยเลยวะท่านผู้ชม <laughs> เรียบร้อยแล้วมั้งแบบนี้ หนึ่งจุดแปดเค สุดท้ายด้วย แดงอีกทีครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะมาหรือเปล่า มีสามกับกง หกแปดสวยงามครับท่านผู้ชมเปิดนี้ เอาเรื่องอยู่ น้ำเงินไม่ทันอีกแล้วเออ ถ้าทันล่ะเป็นยังไงมาหรือเปล่า หนึ่งกับหนึ่งนะ โอ้โหดีไม่ทันท่านผู้ชม ไม่งั้นนี่เรียบร้อย มาหรือเปล่าครับ สามจุดสองเค สวยไหม กงกับสองรอดปะ บอร์ดเขาสามเองแปดเก้าของเรา เออสามสี่นี่ไงครับท่านผู้ชมอะ พอก่อน ต่อรอบหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ